x กำลังสองแบบเฟรมถูกเลยบวก 5x บวก5กำลัง x ลบ5เท่ากับ1ไม่ใช่ง่ายไป สามัญอะไรทำสองบรรทัดไม่มีทาง มา ข้อนี้มองแบบนี้ ถ้ามันอยู่ในรูปเลขยกกำลังอะ เราว่าเลขยกกำลังอะ อะไรที่มันได้หนึ่ง อะไรเป็นศูนย์ เลขชี้กำลังใช่ไหมเลขชี้กำลังเป็นศูนย์ แสดงว่ามองแบบนี้พี่มองตัวฐานเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเลขชี้กำลังเป็นสามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่ง แสดงว่ากรณีแรกที่เราบอกอะสามเหลี่ยมต้องเป็นอะไร เป็นศูนย์ เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ยกกำลังศูนย์จะได้เลขอะไร ได้หนึ่งอย่างเช่นเราเจอ2กำลังศูนย์ก็ได้อะไร ได้หนึ่งใช่ไหม10กำลังศูนย์ก็ได้อะไร ได้หนึ่งคืออะไรก็แล้วแต่ยกกำลังศูนย์ได้หนึ่งหมด เพราะฉะนั้นตัวสามเหลี่ยมคือใครเลขชี้กำลังอะ x ลบอะไร x ลบ5 x ลบ5เท่ากับศูนย์แสดงว่า x คือใคร x คือ5เขาถามผลบวกวะ ตอนนี้มีค่า หนึ่งค่าต้องมีอีกกรณีหนึ่ง
อะไรไอโอยกกำลังศูนย์เท่ากับ
มาทำไงอีกกรณีที่สอง ใบให้ตัวฐานแล้วเพราะว่าเราใช้เลขชี้กำลังมาแล้วฐาน เป็น หนึ่งฐานเป็นหนึ่ง ฐานเป็นหนึ่ง ตัวสี่เหลี่ยมเป็นหนึ่ง เพราะว่าหนึ่งยกกำลังอะไรก็ได้หนึ่งอย่างเช่นหนึ่ง ยกกำลัง25ก็ได้อะไร ได้หนึ่งหนึ่งยกกำลัง4ก็ได้หนึ่งก็คือพูดง่ายๆฐานเป็นหนึ่งหนึ่งกำลังอะไรก็ได้หนึ่ง แล้วตัวฐานเนี่ยต้องเอาแอปมาด้วยฟังทันไหมเอาแอปมาด้วยเอาก้อนนี้มาด้วย แสดงว่าเราจะได้เป็นแอป x กำลัง2บวก 5x บวก5เท่ากับ1ถ้าเป็นแอปแล้วมีเท่ากับอย่างเงี้ยแยกเป็นกี่กรณี2เป็น1กับลบอะไร ลบ1เราจะได้เป็น x กำลัง2บวก 5x บวก5เท่ากับ1อีกอันหนึ่ง x กำลัง2บวก 5x บวก5เท่ากับลบอะไร ลบ1ก้อนแรกย้าย1ไปลบเป็น x กำลัง2บวก 5x บวกใคร บวก4อีกก้อนหนึ่งย้ายลบ1ไปบวก1ใช่ไหมจะได้เป็น x กำลัง2บวก 5x บวก6 ก้อนแรกแยกเป็นใคร x บวก4กับ x บวก1แสดงว่า x มีค่า2ค่าคือลบ4กับลบอะไร ลบ1อีกอันหนึ่งแยกได้ใครบ้างx บวก2กับ x บวก3แสดงว่า x มี2ค่าคือลบอะไร กับลบ3แล้วก็จับทุกค่ามาทำอะไรกัน บวกกัน มันมีทั้งหมดกี่ตัว5ตัวมีทั้งหมด5ตัวตัวแรกเอาใครก่อน5บวกกับ ลบ4บวกกับลบ1แล้วบวกลบ2บวกลบ3จบได้ลบอะไร ลบ5ไป
โอ้ปวดหลังเดี๋ยวนะ
มีแต่อยู่อีกห้องหนึ่งเอาดินสอไหม พี่ไม่สอก่อน
เอาอีกแล้ว ที่ข้างบนก็กลับบ้านแปดแท่ง ครั้งก่อนก็หยิบติดมือมาอยู่เลย
มาข้อถัดมานะ นี่เราได้ไปทวนมาไหมที่พี่สอนเนี่ย ชัวร์ได้ไปทวนใช่ไหม พี่อยากให้กลับไปทำอีกรอบหนึ่ง กลับไปลองทำอีกรอบหนึ่ง พี่เพิ่งเห็นเพื่อนมีเพื่อนคนหนึ่งทำ เหมือนว่าเขาก็ทำแล้วก็โน้ตมาว่าแบบมีข้อไหนที่งงหรือมีข้อไหนที่แบบไม่ได้อะไรเงี้ยติดอันไหนไปทำซ้ำอีกรอบหนึ่งเงี้ยพี่อยากให้เราทำแบบนั้น ให้มันจะเป็นประโยชน์กับเราเชื่อพี่ ฮะ ผู้ชาย ชื่อย่อเฟรม ไม่ใช่คนละคนคนละคน 15เขาให้เซตอะไรมาเพื่อน เซต4เป็น 3x กำลัง2ลบ 11x บวก7และยกกำลังอะไร 3x กำลัง2บวก 4x บวก1แล้วเท่ากับ1เหมือนข้อเมื่อกี้ไหมเพื่อนๆ อ้าว เหมือนใช่ไหมมันอยู่ในรูปเลขยกกำลังแล้วได้อะไร ได้1อยู่ในรูปเลขยกกำลังแล้วได้1แสดงว่าหลักการคิดเหมือนเดิม เหมือนเดิม เอางี้ ฐานเหมือนเดิมเป็นสี่เหลี่ยมเลขชี้กำลังเป็นสามเหลี่ยม กรณีแรกใครเป็นศูนย์นะ เลขชี้กำลังเป็นศูนย์ก็คือตัวสามเหลี่ยมเป็นศูนย์ ใครคือเลขชี้กำลัง 3x กำลัง2บวก 4x บวก1 แยกได้ใครบ้าง 3x บวก1กับ x บวก1ข้อนี้เขาถามผลบวกไหม ไม่ใช่เขาถามจำนวนคำตอบว่ามีทั้งหมดกี่ตัว เราจะได้ x เป็นลบ1ส่วน3กับลบอะไร ลบ1อีกกรณีหนึ่ง ใครเป็น1ฐาน ฐานคือตัวไหน 3x กำลัง2ลบ 11x บวกใคร บวก7 3x กำลัง2ลบ 11x บวก7เท่ากับ1ย้าย1ไปลบ7เหลือ บวก6เราจะได้ 3x กำลัง2ลบ 11x บวก6เท่ากับ0แยกเหมือนเดิม 3x กำลัง2เราก็แยกเป็น 3x กับ x 6แยกเป็นใคร ลบ2กับ ลบ3ใช่ไหมลบ2กับลบ3แสดงว่ามี2ค่าก็คือ2ส่วน3กับใคร3มีอีกหนึ่งกรณี คิดมา จะดูว่าใครคิดได้ข้อนี้ มีอีกหนึ่งอัน
ฐานเป็นหนึ่งแล้วก็ยกกำลังเป็น ไม่ใช่
ใช่แต่มันจะได้มันได้5ตัวแต่ว่ามีอีกหนึ่งอันมีอีกหนึ่งกรณี
เขียนเลย
เอาไปแล้วนี่
เอ้ย เขาไปเหรอเอาไปแล้วนะ มันก็ไม่ต่าง
มันก็ไม่ต่างกัน
อันนั้นไง
อ่ะขึ้นได้แล้ว กำลัง
ติดลบ
กำลัง กำลังอะไรลบหนึ่งกำลังอะไร กำลัง อ้าวกำลังสี่ก็ไม่ได้เหรอ
จะกำลังคู่ไปอ่ะ
กำลังคู่ ลบหนึ่งกำลังเลขคู่ ยกตัวอย่างเช่น ลบหนึ่งกำลังสี่ได้ใคร ได้หนึ่งลบหนึ่งกำลัง10ได้หนึ่ง แล้วทำไมข้อเมื่อกี้เนี่ยถึงไม่มีกรณีนี้ ฐานมันเป็นอะไรนะ ฐานติดแอปเป็นลบไม่ได้
แฟนมึงไม่เอา
อย่างนี้ออกไหม ออกนะ หลักการคือจับฐานอะเท่ากับลบอะไรก่อนลบ1ก้อนนี้คือฐาน เราจะได้ 3x กำลัง2ลบ 11x บวก7เท่ากับลบ1เราหามาก่อนว่า x เป็นใครที่ทำให้ฐานในลบ1ย้ายลบ1มาบวกเป็น บวก8แล้วก็แยกเลย 3x กับ x 8ข้างหน้าเป็นลบอะไร ลบ8กับ ลบ1เห็นไหมข้อนี้แยกได้หมดเลย x ก็เลยเป็น8ส่วนใคร8ส่วน3กับ1คือสรุปแล้วเนี่ยทั้งสองค่าเนี่ย มันทำให้ฐานเป็น ลบ1มันทำให้ฐานเป็นลบ1แต่ว่ายังไม่จบ คือเราต้องเอาสองค่าเนี้ย ไปแทนที่เลขชี้กำลังเพื่อเช็คว่าเป็นเลขคู่ด้วยหรือเปล่า อ๋อไหมเนี่ย คือ2ตัวนี้มันทำให้ฐานเป็นลบ1ก็จริงแต่ว่าพอมันไปแทนเลขชี้กำลังถ้ามันเป็นเลขคี่ใช้ได้ไหม ไม่ได้ต้องเป็นเฉพาะเลขอะไร เลขคู่ แล้วเนี่ยคือเลขชี้กำลัง ลองแทนเอง ตัวแรก x เป็น8ส่วน3แทนเลขชี้กำลังนะแล้วก็อีกอันหนึ่ง x เป็นเลขอะไร เอางี้แบ่งงานกันพี่แทน1เอาดูเดี๋ยวพี่ช่วยไม่เป็นไร3บวก4บวก1ได้เท่าไหร่เพื่อนๆ8เฮ้ยใช้ได้ว่ะ8อ่ะก็คือเป็นเลขอะไรเลขคู่อ่ะงานพี่เสร็จแล้ว เฟรมมาก เฮ้ย มันก็ช้าดิงั้นนะ
ไม่ติด
<laughs> สรุปได้เท่าไหร่8ส่วน3ได้33ได้33ถ้าได้33เนี่ยเอาไหมเพื่อนๆไม่เอาเพราะเป็นเลขอะไร เลขคี่ สรุปเขาถามจำนวนคำตอบจำนวนสมาชิกใช่ไหมตอบกี่ตัว5ตัว ไป และถ้าน้องคนไหนเนี่ยอยากไปลุยจริงๆจังๆในข้อสอบ PAT1 แล้วก็ข้อสอบ9วิชาสามัญนะครับพี่จะมีคอร์สที่ชื่อว่าคอร์ส ENTRANCE เป็นคอร์สที่สรุปทบทวนเนื้อหาทั้งหมดที่น้องเรียนตั้งแต่ม.4 จนถึงม.6 แล้วค่อยไล่พาทำโจทย์จากง่ายไปยากนะครับให้ทักมาหาพี่ในข้อความทางเพจได้เลยแล้วบอกว่ามาจากคลิปนี้พี่จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้มีราคาพิเศษให้นะครับแล้วก็รายละเอียดคอร์สทั้งหมดเนี่ยอยู่ในโพสต์บนสุดโพสต์ปักหมุดของเพจแล้วครับยังไงก็ฝากเทคนิคในคลิปนี้ให้น้องเอาไปใช้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ